สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลุงถนอมแล้วนะคะ
เขาขับเลยบ่
ฮะไม่ใช่
แม่มาต่อยมา
ยายเอาไปเลยเสื้อมือน่ะ ว่าใกล้มันกี่มือเลยเลย
ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะข้างใน
มาน้องไง
บ้านเขาให้ไม่จ้า
บ้านเขา
นี่นะครับพี่น้อง เย้เตอ
มากับตามมาน้องไงขยับมา ใต้ก้อยออกไปเมื่อกี้นี้อยู่ที่เลยล่ะ
แม่
มีละเมอแล้วมีเก็บ
โอ้ย
มาหนูเบิ่งมา
อย่ากำแรงสิ มันก็คืนไม่ลง
อันนี้ต้องกินให้หมดเหรอ ไม่ได้กิน
ไม่กินหรอก
แม่มาหนูเบิ่งเลย
ที่รู้ว่าเป็นกิ๊ก
เป็นอยู่บ่
หาไฟผูกแขนก่อนเออนี่
ไปผูกแขนก่อน
มาขยับมา เอายาย น้องไอ้หันหายายอันนี้กับกัน
อ่ะ
กว่า
อย่าพึ่ง
เอาลงลูกเอามือลงก่อน
มันปัดออกก่อน
เอาไง
อ้าว
ห้องนี้โพโซยไหม
ห้องโพ่นะห้องโพ่ซวยนะ
กับลุงหนอมนะ
ลุงหนอมมาผู้เห็นนะ
มีไป
เอายายน้องไอ้หันหายายอันนี้กับกัน เอาลงลูกเอามือลงก่อน
ไป
มันปัดออกก่อน
ต่อไปเมื่อหน้าโชคหมานเธอลำ
แต่ร่ำรวยร่ำรวยเนี่ยเนาะ
<laughs>
มาแม่น้องมาผูก
เอาผูกแขน
แขนให้น้องไอกับ ตันนี่
มาไปจะฟังไม่ออกแล้ว
เอาเจ้านี่ซื้อเนี่ย สองเส้นได้ไหม
ยืน ลงทางซ้ายได้ผู้ขวาลงทางขวาได้ผู้หักมีแต่ความสุขความเจริญ เออ
โอ้ ลำรวยนี่แหละ <laughs> ลำรวยนี่แหละ
เออลำโลลำโล
รับเลย
ติดปังเลยผมชอบเลย
โอ้คลิปปังๆเนอะชอบชอบชอบมากเลย
กินข้าว
อ่ะกินข้าวกินข้าว มา มาตรงนี้ตรงนี้
พวกมาต่อยน้ำมือส่งยายเลย
แม่
นะกินข้าวเลย
กินข้าวกินข้าวกินข้าวนั่งกินข้าว ข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เอาผักใส่
สี่เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันก่อนนะทุกท่านนะ
กินข้าวกินข้าว
โอ้โหใครทำลายไก่ขวัญเราเนี่ย
ไก่ขวัญกินสักนิดนึงก่อนเพราะว่าเรากินกันหมดแล้ว
มาครับจี
อันนี้สิข้าว
โอ้กับข้าวเยอะมากเลย
เอากินนิดนึง
อ๋อมีไก่ขวัญด้วยนะสิ
ไปที่มา
ฮะไม่มีใครกินเพื่อนนะ
FC
กินแล้ว
มา
กับตันกับน้องไอกินข้าวก่อนนะ
อ่ะน้องไอ้กิน เอาไก่ขวัญนิดหน่อย
ไป
ไป
กินแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็น
โอ้
ใจเย็น
มาลุงนี้กินอีก
โอ้เลย
กับข้าวเยอะแยะมากมายนะสิ มากินข้าวด้วยกันนะครับ ร่วมแสดงความยินดี บ้านลุงถนอม นะ
นี่นะสิก็
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ลาบหมู อันนี้ก็ลาบหมู
ไม่มีข้าว
อันนี้ลาบ
ลาบหมูไม่มาต่อยอันนั้นลาบหมูบ้านลุงหนอม
พี่บอลกินอ่ะตักคุยเอาคุยเอา
ใช่มันอร่อย
มันไก่น้องไงแต่ว่าหลับหมูไม่เท่า นะ
หอมมากเลยน้ำโค้กครับผม
ก็เหยียบมามิดไม้เนาะ
รีบรีบอยู่
ว่าไปตัวละก่อน
ใช่
นึกว่าอันทะลุไม้
ไข่ที่เขาน้องไงเนี่ย
ข้าวอุ่นนะ
น้ำมัน500หมดเลยเมื่อกี้
เติมน้ำมัน500หมดเลย
ใช่
เหยียบมิดเลยดิ นี่นะสิก็
มันไม่เคยกินด้วยป่ะ
เอาอิ่มหมดเลย
ไม่อายเหรอกัปตัน
เราก็ผูกแขนเอื้อนขวัญกันครบทุกคนแล้วใน FC
เหมือนงานแต่ง
นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำบ้านแล้วเราไม่มีการพิธีผูกแขนเอื้อนขวัญแบบนี้มันจะไอ้นี่เนาะ บ้านเฮาที่ถือเลยเนาะ มันจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะ มัน
จะแพ้พวกเรา
ใช่เพราะฉะนั้น
แพ้พวกเรา
มันทำแบบนี้ถูกแล้วบ้านผมก็แบบนี้แหละ
มาขอโทรศัพท์หน่อยทั้งนั้นน่ะ
นี่อย่าเพิ่งไปรอมันก่อน
เค้กมันไปลงเสร็จแล้ว
เหรอ
ไม่ฟังกติกา
รอก่อนรอก่อน
ทางโน้นเอามาให้หน่อยสิส่งไหม หัวหา
ค่อยบอกแล้วว่าเค้กไปลงแล้วเจ้าไม่ต้องเดือดร้อน
เค้กไม่ฟังกติกา
ไม่ฟังเลย
ไม่เป็นไรลงลงไป
ลงก็ลงไป
อ่ะไปไปลง
วันนี้ก็กับข้าวเราเยอะเนาะ FC คือเต็มหม้อตักก็ยังเหลืออยู่ได้เนาะ ก็แบ่งกันเอาไปกินอยู่บ้าน นะ FC เป็นงานที่เรียบง่ายนะ FC เมื่อกี้ก็มาไม่ทันเนาะมีท่านสทแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มีประชุม
แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ท่านนะ
ทานได้เลย
นี่นะ FC ก็เป็นบรรยากาศเนาะ
เพราะว่ามีประชุม9 โมงนะ
คนช่วยติดต่อเนาะ
หลังจากนี้ไปน้องน้ำตาลน้องเค้กก็จะเข้ามาอยู่บ้านใหม่ นะฮะ เพราะว่าทำพิธีขึ้นแล้วขึ้นบ้านแล้วนะแล้วก็ส่งมอบเรียบร้อย
คลิปนี้เราขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะทุกท่าน
ขึ้นบ้านใหม่น่ะที่ซื้อน้ำดอก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ
หน้าตาแต่ละคนดูผ่องใสเนาะเพราะว่ามันขาวเนาะ จากผมตัวดำผมก็ขาวเฉยเลยเลยสิ มันดูดีเนาะ บ้านผมต้องเอาสีนี้แล้วล่ะ